หลักสิบปั๊บ นี่ตรงนี้ออก597นะ เราไล่มาดูอีก
9หลักแสน
เดี๋ยวกำลังหมุนอยู่ <laughs> กำลังเชื่อมต่ออีกครั้งเห็นยัง
ฮะ
ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ 9หลักแสน
นี่เป็นอะไร
นะครับ9หลักแสนถ้ามี0ไปนี้เห็นไหม9มาแต่นี้เป็น669ทีนี้มาดู9หลักแสนมี0หลักสิบอีก789เห็นไหม นี่หมดแล้วมาของปีนี้ หมุนดีขึ้นไม่ค่อย ดีหรือเปล่า
อ้าวอะไรวะ สงสัยจะถูก3ตัวบ่ทำไมมัน
มาแล้ว ทีนี้มาดู
<laughs> โดนยิงสัญญาณ
9 หลักแสนมี0แต่9เข้ามาเห็นไหม019
อือฮึ
นี่สไตล์หนึ่งคือเราทิ้งไม่ได้อะ
9หลักแสน
9น่าจะมาบนได้
อือฮึ
มีสิทธิ์มาบนได้ทีนี้เราก็ต้องพิจารณาว่าคือตัวไหนแล้ว
ให้ไปตัวหนึ่งก่อนไหม9 <laughs> หาเจอแล้วต้องเขียนไหม
มันอยู่ในอาจารย์แม่เราเบื้องต้นน่ะพื้นฐานมัน
อืม
ถ้าเรามาคิดดูตามที่เราไล่เมื่อกี้ อะไรนะตัวแรกมันคือ597
ดูในอาจารย์แม่นะ
ตัวแรกที่เราไล่เมื่อกี้ก็597
ครับ
ตัวที่สองเราไล่669ขาด6นะ ไม่มี6แต่ว่า9มาคือ669ตัวที่สอง ตัวที่สามที่เราไล่คือ789
แล้วต่อไป
ตัวที่สี่เราไล่คือ019
ตัวที่5
แต่ตัวต่อไปคืออะไร 9นี่แหละปัญหาคือตรงนี้
จะออกคืออะไร
เบื้องต้นทิ้งไม่ได้คือ9ที่เอาไว้ก่อนกันไว้กัน
1ตัว
ออกไม่ออกไม่ว่ากันแต่ว่าให้กันไว้ก่อน9จะมารูปแบบไหนคือเรายังไม่รู้ ก็เราไล่เป็นอาจารย์แม่ไม่ว่าจะเป็น497 749 594อะไรก็ว่าไป495 795หรือ98 90ก็ว่าไปอยู่ในนี้ก่อนเบื้องต้นมันไปออก16ตัวต่อไปก็น่าจะถ้า0มาเห็นไหม16ทะแยง ถ้ากรณี8ขึ้นบนนะ16ทะแยงแล้วก็นี่00ได้01ได้70ได้90ได้อยู่ตรงนี้0เนี่ยมีโอกาสที่จะมาล่างอีกรอบหนึ่งนะผมบอกอะ อันนี้คือมองตามบันไดตื้นๆไม่ต้องไปเอาลึกแล้วมีอีกตัว มันก็จะเป็น2 3มั้ง คือเราเอาจะตามบันไดนะเพราะ16มันทะแยงปั๊บตัวรับมุกของคือ2 3อาจจะเป็นเลขล่าง นี่เป้าเราจะมี2 3เลขล่างเราจะจับประเด็น2 3 1ตัว อันนี้0 1 0 0 0 7 0อะไรอยู่ตรงนี้1ตัวแล้วก็ มาตามรูปคือ8 4กับ8 1แค่นั้นเองเลขล่าง แต่เรายังจับประเด็นไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนนะไม่รู้หรอก แต่เราจับประเด็นไปงี้ ในเบื้องต้นก็นี่แหละ789แล้วงวดเมื่อกี้ออกอะไรนะ605ใช่ไหม905มันอยู่ใกล้ๆอาจจะย้อนกลับมาคืนได้ อาจจะออก987หรือ78อันนี้ได้ ลองดูนะ อันนี้มันอยู่กับบันไดด้วยอยู่กับทิศทางด้วย ฝันเห็นคนตายนอนลงศพแล้วไฟไหม้ครับ ถ้า คนตายนะ ถ้าฝันนะ ถ้าเป็นการลักษณะเป็นศพที่ไม่ได้ ใส่ลงใส่อะไรมันจะเป็น1001แต่ถ้าตายใส่ลงก็40นะส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะ ถือว่าแม่นนะตามที่ผมเคยแปล นะครับก็ลองดูไปก่อนนะยังไม่ได้เป็นตัวเลขเท่าไหร่ให้อยากให้จับเองมากกว่าเทียน พรรษา จังหวัดอุบลราชธานีแห่เทียนวันอาสาฬหบูชา ก็ถามเมื่อวานเขาบอกว่าบางครั้งเขาก็ แห่วันที่2บางคนก็แห่วันที่1เหรอ เดือน สิงหาใช่ไหมเข้าพรรษา วันที่1ตัวเลข1โดนวันอาทิตย์ด้วย เดือนอะไรล่ะเดือน8ใช่ไหม เข้าเดือน8พอดี
8 2 หนปีนี้
1 8 2หนคนหลายใจก็8เลยดังไปเลย
<laughs>
วันที่1 14ค่ำ วันที่2 15ค่ำ มีผลนะ คนก็8คนก็18น่าจะดังลอยติดฟ้าไปแล้วล่ะ81เราให้81นะกับ87ตัวเดียวกันกับ84ให้หลายวันแล้วเนาะถ้าดังก็ถือว่า ไม่เกี่ยวกับเราหรอกเพราะดังมาจากส่วนอื่น คิดเผื่อไว้สักนิดหนึ่งถ้าเราฝันอะไรเกี่ยวกับศูนย์ก็ยังไว้สักตัว เพราะว่า15ค่ำเดือน8เนาะ มันเป็นประจันเต็มดวงอะ
พระจันทร์พระจันทร์
ลอตเตอรี่สมุดประกันรู้สึกจะทุกที่18ดังมาก81ดังมาก คือเราไม่รู้ว่าอะไรหรอกมาแต่ไหนเรารู้สึกว่าแต่เขาบอกว่ามาดัง ดังเพราะอะไรเราไม่รู้ เพราะเราก็ให้ไปตามรูปอะถูกไปถูกเลขดังเขาเนาะ อาจารย์งวดที่แล้วฝันว่าผู้ชายอมลูกบอลลอยอยู่บนฟ้า ตีเองได้560ได้โตดีแล้วก็ ผมบอกอยู่ใครที่ฝันเห็นผมมีคนหนึ่งมาฝันผมบอกว่า ผมบอกแกผมเกิด506ผมก็ลืมไปด้วย
อืม
พูดปากเปล่าไปก็ลืมตัวเองเลย แต่ส่วนมากถ้าใครฝันเห็นผมส่วนมากมันจะออกอายุพศ ผมก็บอกแล้วงวดที่แล้ว 08ได้ไหม มองยากอยู่นะ วันนี้อาจจะเป็น ตามผมมองตื้นๆถ้า0มาเนาะ ถามว่า90มาได้ไหมได้01มาได้ไหมได้00มา ได้ไหมได้ตามผมมองเบื้องต้นนะ เดี๋ยวดูอีก931เป็น0770ได้ไหมได้นี่ตามถ้าศูนย์มาอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าหวยโดดกลับคืนน่ะศูนย์มันโดดกลับคืนถ้าเราตีแบบนี้ มันอยู่ตรงนี้ที่ผมมองอ่ะ เพราะเราผมก็นั่งดูอยู่พอดีผมก็ไปคิดว่าเป็น19อ่ะ นี่ให้ดูนี่ การย้อนตัวเลขของเลขล่างอ่ะนี่มันจะย้อนมาอีกไหม จะมาคู่01ได้อ่ะ สวัสดีลุงป๋องขอ3ตัวก่อนครับ
ใจเย็นจ้า
ก่อนกลับเมืองไทยโอ้ คุณ อะไรกวะกวานเรารุดนะครับจากสวีเดนนั่นนี่ อาจจะกลับมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ ไม่รู้จะมีโชคหรือเปล่า <laughs> แกตั้งใจว่าถูกแกจะเอาทองมาฝากก็ ไม่รู้จะมีบุญหรือเปล่าเนาะเราก็ค่อยว่ากันเนาะ
9 มี 7มี8มี4
รอสามเหลี่ยมอีก2งวดสามเหลี่ยมใช่ไหม น่าจะอีก2งวดเด้อสามเหลี่ยมมัน ก็ออกไม่ออกไม่รู้แต่ว่าอีก2งวดคือสามเหลี่ยมต้องมานะครับบางคนก็ได้กับสามเหลี่ยมนั่นแหละมันง่ายอ่ะนะจับไม่ยาก
จับเอาเองได้ก็มี
ตอนนี้ทำไมบางคนน่ะถามว่าทำไมผมต้องบอก วิธีการใหม่เรื่อยๆสมมติว่า หวยเมื่อกี้มันออก9หลักแสนเราก็ไปดูย้อนหลังดู9 9อยู่จุดไหนมั่ง9หลักแสนตัวไหนมั่ง แล้วก็ไปจับเลขข้างๆ ไฮไลท์ที่ผมอยากจะบอกว่าบางครั้ง บริเวณนั้นมันจะเป็น สี่เหลี่ยมมหัศจรรย์นะผมบอกไปเนี้ยแต่ผมยังไม่รู้ว่าตัวไหนหรอก แนวทางส่วนมาก9หลักแสนปั๊บเราก็ขีด สี่เหลี่ยมมหัศจรรย์ไว้ตรงนั้นก็บางทีหวยก็ออกอยู่ในนั้นหมดเลยอ่ะนี่ผมบอกใบ้อยู่แค่นี้ ไปดู9หลักแสนตรงไหนแล้วก็ ขีดเป็นกรอบแล้วเราพิจารณาดูว่าตรงไหนที่มันเข้ากับอาจารย์แม่มั่ง เข้ากับแนวทางแล้วมั่งเข้ากับบันไดมั่งแล้วก็บางครั้งตรงนั้นมันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมมหัศจรรย์เลยนะผมบอกใบ้แบบนี้ ผมไม่กักแล้วผมบอกวิธีการหมดแล้วลองไปไล่ดูนะ เราไปไล่ลองไปตั้งดู กรอบสี่เหลี่ยมมหัศจรรย์ที่อยู่บน9หลักแสนเขียนไว้สัก 3-4 จุดที่มี9หลักแสน เวลาหวยออกเรามานั่งดูเลยมันถูกไหม หรืออะไรแบบนี้ผมให้แนวทางแบบนี้ลองดูเนอะ นี่มีอะไรที่ผมพอจะรู้ผมก็จะบอกไปอย่างนี้ละ เลยเขียนตัวเองไม่ค่อยถูกเลยช่วงนี้ต้องพูดปากเปล่า